สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
ดงให้คุณผู้ชมดูหรือพี่จอมดูเนี่ยพระ
ครับ
ในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะแกะเป็นหลุมนะฮะเห็นไหมฮะพระเนี่ยจะแกะเป็นช่องเป็นช่องเป็นหลุมไป
ครับ ครับ
นะฮะอาจจะว่า พอดีอันนี้เป็นแบบจำลอง
ครับ
นะฮะในของจริงเนี่ยอาจจะมีแผงหนึ่งราว20 องค์
ครับ
นะฮะจะเป็นหลุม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 และทีนี้เวลาได้แบบแล้วเนี่ยเวลาจะเทพระเนี่ยเขาก็จะเคี่ยวหลอมโลหะ
ครับ อืม
ผสมเนี่ยที่อยู่ในภาชนะที่เขาเอาไปหลอมเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะพอได้เสร็จแล้วเขาก็จะมาเทราดลงไป
ครับ
บนแผงพระก็จะออกมาลักษณะเป็นแผงลักษณะแบบนี้
ครับ อืม
ทีนี้ก็เอามาตัดแบ่งเป็นองค์ไป
ครับ
นะฮะบางองค์เนี่ยก็จะแล้วแต่ การใช้งานบางคนก็อยากได้2องค์ติด
ครับ
เหมือนกับในหนังสือเนี่ยที่เนี่ยในหนังสือเล่มนี้ที่เป็นหนังสือผมเองเนี่ย
ครับ
เห็นไหมอย่างพระองค์นี้เป็นองค์คู่
อ๋อครับ
ช่างเขาก็จะใช้สิ่วเนี่ย ตอกเป็นคู่ไว้เพื่อเขาต้องการเอาไปใช้งานเอง
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเป็นหลักฐานให้เห็นอยู่ว่า
ใช่ฮะ
น่าจะเป็นการเทเป็นแผงถูกไหมครับเพราะว่ามันมีสององค์ต่อกัน
ใช่ฮะ ใช่ครับผมก็คือเทเป็นแบบแผงที่ผมนำมาแสดงให้เห็นเนี่ยแต่ว่า
ครับผม อ่า
ของจริงเนี่ยอาจจะมีเป็นราว10 20 30 องค์
ครับ
ในแบบเป็นแผงอาจจะเท่าถาดนี้ก็ได้ฮะพระก็จะเป็นแผงเขาก็จะเอาโลหะเนี่ยมาเทราดลงไป
อืม
นะฮะแล้วเวลานั้นพระก็จะยกขึ้นมาออกเป็นแผงลักษณะแบบนี้แล้วก็มาตัดแบ่งเป็นองค์โดยลบคม
ครับ ครับผม เอ๊ะด้านหลังเนี่ยผมเห็นเป็น รูกดเป็นขีดขีดนี่มันคืออะไรครับ
คือไอ้ที่ไอ้ขีดเนี่ยนะฮะเกิดมาจากการกดพิมพ์พระ
ครับ ครับผม
นะฮะไอ้ขีดขีดที่เราเห็นเนี่ยบางองค์ก็เจอบางองค์ไม่มีก็มี
ใช่ครับ
นะฮะคือบางอย่างบางในแผงบางแผงเนี่ยเขาเทแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้เนี่ยโลหะเนี่ยกดบริเวณด้านหลังย้ำเราจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันจะเรียบๆก็มี
อ๋อครับ ครับ
เป็นคลื่นก็มีอันนี้ไม่เป็นเกณฑ์
ครับ
นะฮะอย่างองค์ไหนเนี่ยถ้ากดหลังเนี่ยมันก็จะเรียบใช้โลหะกดหลังย้ำบริเวณด้านหลังเนี่ยมันก็จะเรียบ
อืม อืมไม่ใช่รอยครีมจับแน่นอน
ส่วน ไม่ใช่ฮะ
อืม
ถ้าเป็นรอยครีมเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะมีให้เราเห็นเนี่ยอย่างด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าถ้าเป็นรอยครีมคีบเนี่ยพิมพ์ด้านหน้ายังไงก็ต้องมี
อ๋อครับผม
ด้านหน้ามันก็จะมีด้านหน้าก็ต้องเกิดรอยครีมนะฮะแต่ทีนี้ว่า เรามองแล้วว่าเนี่ยด้านมันเห็นเนี่ยเฉพาะด้านหลังก็คือสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากการกดของไขควง
อ่า
ที่เขาเวลาเขาเทหลอมลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาใช้ไขควงปากแบนเนี่ยจิ้มกดลงไปเหมือนเรากดย้ำพิมพ์ให้มันแน่นขึ้น
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะฮะอย่างองค์นี้เห็นไหมฮะไม่เห็นรอยครีมถ้าบอกว่ารอยครีมเนี่ยมันต้องคีบระหว่างหน้ากับหลัง
ต้องมีด้านหน้าด้วย
ใช่ฮะมันต้องมีด้านหน้าและด้านหลังใช่ฮะ
อันนี้คือสมมุติฐานที่ อ่าครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแต่งตะไบพระพิมพ์ประภามณฑลเนี่ยเขาไม่ได้เขาจะมีไม้เนี่ยบากเอาไว้
ครับ
เป็นช่อง
อ่าฮะ
เหมือนกับเป็นท่อนไม้เนี่ยแล้วเขาก็จะตัดไว้เป็นช่อง
ครับ ครับ
แล้วก็เอาพระเนี่ย ใส่เข้าไป
ครับ
แล้วก็ใช้ไอ้ตัวล็อกเนี่ยหมุนลงมาล็อก
อ่าอ่า
เสร็จแล้วช่างก็เขาจะแต่งตะไบไป
อ่า
นะฮะ
แสดงว่าไอ้ ด้านข้าง รอยตะไบพวกนี้มีความสำคัญไหมครับในพิมพ์หมวดนี้
ครับ มีความสำคัญ
อ่า
มาก ในด้านข้างเนี่ยผมเนี่ยให้นิยามว่าเวลาเราพิจารณาพระในหมวดพิมพ์นี้เนี่ย
ครับ ครับ
ควรจะมองการแต่งตะไบด้านข้างเนี่ยผมให้ถึง 90%
ดูยังไงครับการแต่งตะไบ
ในข้อบ่งชี้ว่าพระอันนี้แท้หรือไม่แท้
ดูยังไงครับ การแต่งตะไบ
ตะไบเนี่ยเราจะสังเกตว่า อันนี้นำภาพมาให้แสดงเห็นไหมฮะตะไบเนี่ยด้านข้างเนี่ย
ครับ
แต่งตรงก็มี
ครับ
นะเหมือนกับว่าช่างเนี่ยเวลาเขาใช้ตัวหนีบล็อกพิมพ์แล้ว
ครับ
ที่เป็นไม้ล็อกเนี่ยช่างเขาจะแต่งลงไปตรงๆก็มี
ครับ ครับ
นะหรือแต่งเอียงก็มี
ครับ
อันนี้ไม่เป็นเกณฑ์
ไม่เป็นเกณฑ์
แต่ว่าตะไบเนี่ยต้องเหมือนเป็นแบบเดียวกัน
ก็คือเบอร์ตะไบถูกไหมครับ
คืออย่าเรียกว่าเบอร์ดีกว่าคือผมเข้าใจว่า เป็นตะไบที่หมดฟันเขาเอามาลูบ
อ่า อ่า
ลูบลูบแต่นี่ถามว่าตะไบเบอร์อะไรอันนี้มันตอบยาก
อ่าก็คือเป็นลักษณะของเหมือนกับเก็บงาน
นะฮะ ใช่ฮะคือลบคมเพราะในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะไม่มีกรอบเหมือนในยุคเรา
อ่า อ่าก็คือคล้องกับตัวเลยอ่า
ใช่ฮะก็คือลบคมเนี่ยเวลาหลังจากที่ตัดพระแล้วเนี่ยมันจะมีความคมขึ้น
ครับผม
เขาก็จะลบคมออกเพื่อเวลาคนเอามาใช้งานเนี่ยไม่บาดตัวในสมัยก่อนก็อาจจะเอาเชือกพันบ้าง
อืม อ่า อืม
อาจจะเอาลวดถักแล้วก็มาห้อยคอ อะไรพวกนี้ฮะ
แล้วมีไหมครับด้านข้างไม่มีรอยตะไบ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
แต่คือที่ผมบอกว่าไม่มีเนี่ย อาจจะเป็นที่ว่าเวลาเราเห็นพระแล้วเนี่ยพระนี้เกิดการใช้งาน
ครับ ครับ
พอมันสึกไปมากๆเนี่ยเวลามาห้อยเนี่ยไอ้รอยตะไบพวกนี้มันจะหายไป
อ่า
แต่ในพระที่ไม่ได้ใช้หรือใช้มาไม่มากเนี่ยรอยตะไบเหล่านี้ต้องมีให้เห็น
ครับ ครับ
นะฮะคือเวลาช่างเขาตัดออกไปแล้วเนี่ยยังไงเขาต้องลบคม
อืม
เพื่อเวลาเอามาใช้งานเนี่ยจะไม่บาดตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยต้องมีรอยให้เราเห็น
อีกคำถามหนึ่ง แล้วจะมีไหมครับว่าที่เห็นด้านข้างเนี่ย เวลาเทเนี่ย สักครู่นะครับด้านข้างเนี่ยเวลาเทเนี่ย เห็นเป็นเหมือนตัดชิดคือมีขอบครึ่งหนึ่งหรือ แบ่งไม่มีนะครับ
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีเพราะว่า ประภามณฑลเนี่ย
เพราะว่า
เทเนี่ยไม่เหมือนตัดชิด
ครับผม
การสร้างเนี่ยเพราะว่าสร้างเทเป็นแผง
อืม
วิธีการสร้างต่างกัน
อันนี้คือวิธีการสร้างมีส่วนในการช่วยดูอีกแล้ว
ใช่ฮะ ใช่ครับถูกต้องเป็นหลักสำคัญในการพิจารณาพระเลยผมอยากทำไมในคลิปที่แล้วเนี่ย
ครับ
ผม อธิบายเรื่องการสร้างพระ
ครับ
ในอย่างในคลิปนี้ก็เน้นไปในเรื่องวิธีการสร้าง
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างพระเนี่ยไม่ถูกวิธีเนี่ยโอกาสที่จะได้พระแท้เนี่ยน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าผิดวิธีสร้างพระ
ครับ แล้วในหมวดนี้การจานมีไหมครับ
มีทั้งพบเจอรอยจานก็มี
ครับ
นะฮะไม่พบเจอรอยจานก็มีอันนี้ไม่เป็นเกณฑ์นะฮะแต่ว่าถ้าพบเจอรอยจานเนี่ย
ครับ ครับ
จะไม่เป็นยันตัวพุทธอันนี้ผมเน้นเลยนะฮะนี่ผมเอารูปมาแสดงให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะฮะในหมวดพิมพ์ประภามณฑลพิมพ์นิยมเนี่ยโดยมากเนี่ยเขาจะจานด้านบนเนี่ยจะเป็นยันตัวเทาะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ด้านล่างเป็นยันตัวอุ
ครับ
แล้วก็ขั้นกลางเนี่ยด้วยยันนโมพุทธายะ
อืมครับผม
นะฮะจะไม่ปรากฏว่าจานยันตัวพุทธตัวเดียว
ครับ
อะไรเหล่านี้ถ้าเห็นจานยันตัวพุทธเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยว่าพระเนี่ยอาจจะไม่แท้เพราะจานไม่ถูกหมวดพิมพ์
อืม ครับ
เหมือนที่ผมเล่าในคลิปที่แล้วพี่จ๋อมฟังว่าตัดชิด
ครับ
จานยันตัวพุทธมหาอุด
ครับ
พอมาหมวดพิมพ์นี้
ครับ
เป็นยันตัวเทาะยันตัวอุและยันนะโมพุทธายะ
อ่า อ่า
อันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการดูพระหลวงปู่ศุขเลยผมอยากจะแนะนำเลย
อันนี้ ครับ
นะครับถ้าท่านผู้ชมทางบ้านดูอยู่เนี่ยแคปหน้าจอไว้
ครับ ครับ
นะฮะไปศึกษาเรื่องยัน
ครับ
นะเพราะว่าแต่ละหมวดพิมพ์เนี่ยจะมีความหมาย
ครับ
หลวงปู่ศุขท่านจะให้ใช้หมวดพิมพ์อาจจะเป็นพุทธมหาอุด
ครับสำหรับหมวดพิมพ์นี้
หมวดพิมพ์นี้หมวดนี้เป็นพุทธมวลโลก
ครับ
หมวดนี้เป็นยันพุทธทางแคล้วคลาด
ครับ
หมวดพิมพ์นี้เป็นยันพุทธทางเมตตา